สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Truck Gun Club นะครับช่องที่ใช้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับและสำหรับคลิปนี้ Truck Gun Club ไม่ได้พามาดูตัวถังครับแต่จะพามาแนะนำ เครื่องเสียงนะครับ ในรถบรรทุกนะครับอันนี้ที่เราขึ้นอยู่เนี่ยเป็นรุ่น NMR 130 แรงม้านะครับ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับโอเคมาดูกันที่วิทยุกันเลยครับไม่เสียเวลาก็ ตัวใหม่แล้วนะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ก็มีช่องใส่ CD นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น USB สามารถเสียบได้เลยนะครับ โอเคเราจะเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่อง ตำแหน่งตรงนี้นะครับ นี่นะครับเปิดเครื่องตรงนี้กดปุ่มหนึ่งครั้ง Welcome นะครับ แน่นอนครับเปิดเครื่องตรงนี้เวลาที่ปิดก็ตรงนี้เหมือนกันก็จะขึ้น Goodbye <laughs> โอเคไปกันต่อครับ Welcome นาฬิกานะครับการตั้งนาฬิกานะครับก็มาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ปุ่มหนึ่งปุ่มเนี่ยครับจะมีแบ่งเป็น ด้านซ้ายกับ ด้านขวา นะครับ ทั้งหมดนี้เลยครับมีซ้ายขวา2ด้าน ก็ตอนนี้เป็นนาฬิกานะครับ 10.13 เนาะ ทีนี้เราต้องการตั้งนาฬิกานะครับก็กด อันนี้เขาจะเด้งกลับมาหน้าจอมอนิเตอร์ปกติที่เราใช้งานอยู่นะครับถ้าเกิดอยากดูเวลาก็กดอันนี้ไว้แล้วก็กดค้างครับกดค้างเอาไว้ นี่ อันนี้จะเป็นชั่วโมงนะครับชั่วโมงเนี่ยเราสามารถปรับได้จากตัวนี้เลยหมุนเอานะครับใช้วิธีหมุน อันนี้ก็คือเที่ยงใช่ไหมฮะ เวลานี้จะตั้งเป็น23คือ24ชั่วโมงนะครับแต่ว่า จะไปสิ้นที่เที่ยงคืนคือ0 นาฬิกานะครับก็จะเริ่มแล้วก็ต่อไปก็เป็น ตีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็9 นาฬิกาเนาะ ส่วนนาทีนะครับส่วนนาทีเนี่ย สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ ถ้าเราช้าเขาจะเด้งกลับมาคืน <laughs> เอาใหม่ กดนะครับ แล้วก็กดค้างไว้ โอเค9แล้วก็กดปุ่มตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับกดหนึ่งครั้ง จะเด้งมาเป็น14นะครับเพราะตอนนี้ 9:30 นก็เป็น 9.30 อันนี้ตั้งไว้แล้วเขาจะกระพริบ ก็ทิ้งไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวเขาก็จะเด้ง หน้าจอไปหน้าจอปกติเองนะครับหรือกดเลย ปึ๊บ ได้เหมือนกันนะครับจะรอหรือไม่รอก็ได้นะครับ ทีนี้เพิ่มเติมให้ครับสำหรับท่านที่ ชอบอรรถรสในการ ฟังเสียงแล้วก็ต้องการตั้งเสียงทุ้มเสียงแหลมเองนะครับ ก็ ตอนนี้ วันนี้ปุ่มมันรุ่มนะฮะ ขออนุญาตไม่เปิดเสียงแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ครับ volume นะฮะก็นั่นเมื่อหน้าจออยู่ volume แล้วเนี่ยเรากดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดหนึ่งครั้ง จะเป็นนี่ครับเบสนะครับ สามารถเพิ่มได้ เดี๋ยวนะ ถ้าเราช้าเขาจะเด้งกลับมาหน้าจอปกติ เบสหมุนได้เลยครับ เนี่ยบวก6บวก7ได้ถึงบวก7เลยครับ volume แล้วก็ลดเป็น volume เบสปกติ เสียงทุ้มปกตินะครับ แล้วก็ลบ6ลบ7เหมือนกัน ตั้งที่0ก่อน กดหนึ่งครั้ง อันนี้เป็นเสียงแหลมนะครับ ก็บวกได้ถึง7เหมือนกัน อันนี้ก็สามารถปรับตั้งตามความต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ตั้ง0ก่อน อันนี้เป็น balance ซ้ายขวาลำโพงซ้ายขวานะครับ ให้เป็นหนักซ้ายหรือหนักขวา แต่ส่วนมากก็ตั้ง balance เอาไว้ซ้ายขวาเท่ากันนะครับ กดหนึ่งครั้งปล่อย อันนี้เป็นลำโพงหน้าหลังนะครับ front กับ rear ก็คือหน้าหลัง กดหนึ่งครั้งปล่อย อันนี้เป็นเหมือน surround ครับ ก็ส่วนมากก็จะเปิดเป็น on ก็เสียงก็จะค่อนข้างก้องกังวานดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งนาฬิกาแล้วก็พ่วงด้วยการปรับแต่งเสียงทุ้มแหลมตามต้องการนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์และแชร์ให้กับช่อง Truck Gun Club ด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการรับชมติดตามครับ สวัสดีครับ